เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมต่อจากเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นธรรมหัวข้อที่สองนะครับ ชื่อว่า ธรรมโลกปาละนะครับธรรมโลกปาละแปลเป็นไทยแปลว่าธรรมะอันคุ้มครองโลกนะครับหรือเรียกว่าธรรมคุ้มครองโลกมีอยู่สองอย่างนะครับได้แก่หนึ่ง หิริสองโอตตัปปะนะครับสองคำนี้พวกเราก็ ได้ยินมานานแล้วนะครับหิริโอตตัปปะนะครับก็คือความละอายชั่วกลัวบาปนะครับแต่ว่าทำไมจึงชื่อว่าธรรมโลกปาละเป็นธรรมคุ้มครองโลกเพราะว่าหนึ่ง หิริความละอาย ใจละอายแก่บาปทุจริตทั้งหลายนะครับเมื่อเรามีความละอายใจ นะครับ เราก็จะไม่กล้าที่จะทำบาปอกุศลนะถ้าบอกความละอายนี่นะนะครับเขาเรียกว่าปรารภธรรมภายในคือปรารภตัวเราเองนี่แหละทำให้เกิดหิรินะครับปรารภอะไรบ้างปรารภเรื่องวัยบ้างนะครับว่าโอ้โหเราเนี่ยวัยจนขนาดนี้แล้วนะครับเขาเรียกคุณลุงคุณ ตา นะฮะคุณปู่แล้วนะฮะเราจะไปทำเรื่องที่มันน่าละอายที่ไม่สมควรมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเช่นเราจะไป เที่ยวผับเที่ยวบาร์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวตอนที่จะเข้าไปในผับนะ พนักงานต้อนรับจะบอกคุณลุงมาตามหลานเหรอ หรือจะมาตามลูกหรือเปล่านะครับ ยิ่งไปทำสิ่งใดที่ ไม่เหมาะสมไปทำทุจริตต่างๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า มันจะเป็นที่เสื่อมเสียดังนั้นการปรารภว่าวัยอย่างเรานี้จะไปทำเรื่องเสื่อมเสียเหล่านี้เป็นสิ่งไม่ควรเลยก็เป็นเหตุให้เราเกิดหิรินะครับ ปรารภ ฐานะอาชีพการงานเป็นต้นนะครับเช่นเราเป็นครูเราเป็นครูเราเป็นอาจารย์สอนนักเรียนให้ทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะครับเช่นหนู กินเหล้าไม่ดีนะสูบบุหรี่ไม่ดีนะเล่นการพนันไม่ดีนะนะครับ และเราจะไปกล้าทำในสิ่งที่เราสอนเขาเนี่ยแหมมันก็น่าละอายนะครับพอเราสอนให้เขาทำดีถ้าเราไปทำซะเองมันรู้สึกเกิดความละอายใจก็จะไม่กล้าทำในสิ่งเหล่านั้นนะครับ ปรารภใน ชาติก็มีนะครับชาติตระกูลนะโอ้ชาติตระกูลเรานะครับสูงส่งนะครับมีเขาเรียกมีเชื้อพระวงศ์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราทำสิ่งไม่ดีมันจะเป็นที่เสื่อมเสียต่อชาติตระกูลก็เป็นเหตุให้เกิดหิริไม่กล้าทำทุจริตนะครับ ละอายเพราะปรารภแก่ความความรู้การเล่าเรียนของเรานี่แหละนะครับเช่นเราไปเรียนธรรมะแล้วนะครับเราจะไปทำอกุศลที่มันหยาบๆดูไม่ดีเลยนะครับมันก็ดูเสื่อมเสียนะครับไปถึงธรรมะที่เราศึกษามาด้วยนะครับหรืออาจจะเสื่อมเสียถึงครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาด้วย สิ่งเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าปรารภธรรมภายในเป็นให้เกิดทำให้เกิดความละอายนะเกรงกลัวละอายไม่กล้าทำบาปทุจริตต่างๆทางกายวาจา นะครับส่วนโอตตัปปะข้อที่สอง โอตตัปปะนั่นท่านหมายถึงความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลนะครับ เกรงกลัวนี้นะครับในที่หนึ่งอาจจะเกรงกลัวต่อผลของบาปที่เราจะได้รับในปัจจุบันนะครับเช่นเราจะถูกติเตียนนะครับและจะถูก เขาด่าว่าถูกเขาประนามถูกเขาทำร้ายนะครับหรือว่าอาจจะต้องราชทัณฑ์ต่างๆเป็นต้นนะครับเขาเรียกว่า อันนี้ปรารภธรรมภายนอกนะครับ นั้นโอตตัปปะเนี่ยเมื่อเราพิจารณาว่าสิ่งที่เป็นทุจริตเนี่ยนะครับมันจะก่อทุกข์ก่อโทษให้กับเรานะครับถ้าเราไปทำสิ่งไม่ดีนะเช่นคนขับรถมาปาดหน้าเรานิดหนึ่งแหมเราโกรธแล้วก็เปิดประตูไปด่าว่าเขาลงไปชี้หน้าเขาเกิดคนถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียลอื้อหืออับอายเลยลูกหลานของเราบอกโอ้โหทำไมพ่อแกน้าของแกนะครับหรืออาจารย์ของแกทำไมมีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยโอ้นะครับเสื่อมเสียเลยนะครับดังนั้นคนที่ มีโอตตัปปะเกรงกลัวถึง ชื่อเสียงต่างๆที่ต้องเสียหายไปอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่าทำให้เกิดความกลัวไม่กล้าทำบาปนะครับ หรือบางคนนะครับ กลัวว่าไปทะเลาะกับเขานะฮะเดี๋ยวเขาเกิดมีปืนอ่ะมันยิงใส่เราเราจะตายแค่ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับกลัวผลของกรรมที่จะต้อง ถูกเขายิงนี่แหละนะครับจากการไปทะเลาะกับเขาก็เลยเป็นเหตุให้ไม่กล้านะครับเกิดความกลัวบาปไม่กล้าไปทะเลาะกับเขา หรือเกิดความกลัวว่าจะต้องถูกตำรวจจับนะครับ แต่บางคนเขาถามว่าเอ๊ะไอ้โอตตัปปะกับโทสะความกลัวนี่มันคล้ายกันมากเลยนะครับแล้วมันต่างกันยังไง ท่านบอกว่าต่างกันนะครับคือโอตตัปปะเนี่ยกลัวแล้วไม่ทำบาปนะครับแต่ ถ้ากลัวที่เป็นโทสะเนี่ยนะกลัวแล้ว หยุดทำบาปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำใหม่นะครับอันนี้ต่างกันแค่นี้นิดเดียวนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผมเคย ยกตัวอย่างนะครับว่าโจรนะฮะโจรมันจะเข้าไปปล้นร้านทองนะครับเตรียมอาวุธปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเข้าไป ปล้นร้านทองนี่แหละนะครับกำลังเดินเข้าไปปุ๊บตำรวจมาจอดรถมามาเซ็นตรวจสถานที่ร้านทองเนี่ยตกใจเลยนะครับนะก็ได้สติขึ้นมาว่าตายแล้วนะถ้าเราเข้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึง เราเข้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเรากำลังปล้นตำรวจมาเนี่ยโอ้เราอาจจะต้องถูกตำรวจนะจับนะฮะหรืออาจจะเห็นเรามีอาวุธอาจจะถูกยิงถูกวิสามัญเลยนะครับโชคดีนะที่เราไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าไปปล้น ดังนั้น หรือว่าถ้าเราถูกจับนะครับ ขึ้น ข่าวหน้าหนึ่งว่าเออนายคนเนี้ยปล้นร้านทองถูกตำรวจจับได้นะครับครอบครัวนะครับลูกหลานเราจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหมดเลยว่ามีพ่อเป็นโจรนะครับก็เลยเกิดความเกรงกลัวนะฮะเลิกเลยเปลี่ยนล้มล้มความคิดนะครับที่จะปล้นนะครับเพราะว่าอ่ะ ตอนนี้ลำบากหน่อยไม่เป็นไรทนเอาไปหาอาชีพสุจริตอื่นทำดีกว่านะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโอตตัปปะนะครับแต่ถ้ากำลังจะเข้าไปปล้นแล้วเห็นตำรวจมานะก็ตกใจถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวตำรวจไปเมื่อไหร่นะครับเราจะเข้าไปปล้นใหม่อันนี้เขาเรียกโทสะโทสะคือกลัวตำรวจนะครับพอตำรวจไปปล้นได้อีกนะครับอันนี้คือความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับดังนั้น โอตตัปปะนอกจากกลัวผลที่ได้รับปัจจุบันนะครับยังกลัวภัยในอบายที่ตนจะต้อง ได้รับในอนาคตด้วยนะครับว่าโอ้เราทำบาปช่วงนี้ตายไปเดี๋ยวต้องไปตกนรกบ้างต้องไปเป็นเปรตนะครับ เช่นจะไปขโมยของ <coughs> ข้างนอกก็ของกินน้อยนะไปขโมยของกินในวัดดีกว่ามีคนไปทำบุญเยอะนะครับนะพอจะไปขโมยกลัวเดี๋ยวเป็นเปรตแย่เลยนะครับก็เลยอาจจะไม่ขโมยละนะครับก็รอรอจนพระฉันเสร็จแล้วพระสละเป็นเดนแล้วค่อยไปรับประทานอาหารที่เหลือต่อจากพระอย่างนี้เขาเรียกว่ามีความสะดุ้งกลัวเออพอพูดถึงคำว่าเดนนะครับ เดนเนี่ยภาษาไทย ของเหลือเดนนี่เหมือนกับของที่แบบมันไม่มีคุณค่าเลยนะครับที่เขาทิ้งแล้วของที่ไม่มีประโยชน์เลยเขาเรียกของเหลือเดน ภาษาธรรมเนี่ยนะครับคำว่าเดนแปลว่าของที่เขาสละแล้วนะครับ มันอาจจะยังมีค่าอยู่นะครับแต่ว่าเขาสละแล้วก็เรียกว่าเดนนะครับดังนั้นพระภิกษุเวลาท่าน เราถวายภัตตาหารแก่แด่ท่านเนี่ยนะครับภัตตาหารนั่นนะเขาเรียกว่าเป็นของสงฆ์เราจะไปกินของสงฆ์ตอนนั้นนะไม่ได้นะครับเป็นบาปจะเป็นเปรตเอาง่ายๆงั้นเราก็ต้องรอจนท่านฉันเสร็จแหละแล้วท่านก็บอกเออโยมอาหารในส่วนที่เหลือเนี่ยไปรับประทานกันได้นะนะฮะไม่เกิดโทษนะฮะอาหารที่ท่านสละให้เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารที่เป็นเดนนะดังนั้นเราไปรับประทานอาหารที่พระท่านสละแล้วภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากินเดนนะฮะไม่ใช่คำหยาบนะแต่ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าคำว่าของเหลือเดนเป็นเดนนี่เป็นคำหยาบนะครับ อ่ะสรุปว่า ถ้าหากนะฮะคนที่มีทั้งหิริความละอายต่อกรรมชั่วและโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปและผลของกรรมนะฮะธรรมทั้งสองนี้แหละจะเป็นธรรมะที่คุ้มครองโลกเพราะว่า นะเมื่อคนเรามีความละอายชั่วกลัวบาปก็จะไม่ทำบาปไม่ทำทุจริตใดๆเมื่อไม่ทำบาปทุจริตใดๆสังคมก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเกิดความสงบสุขในสังคมนะครับ โจรขโมยก็ไม่มีนะครับบ้านก็ไม่ต้องกลัวนะที่ต้อง ทำรั้วอะไรนะครับสะดวกสบายไปหมดดังนั้น ทั้งหิริโอตตัปปะก็เลยทำให้โลกเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจึงได้ชื่อว่าธรรมที่คุ้มครองโลกนะครับเป็นธรรมะโลกปาละ หิริโอตตัปปะเนี่ยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเป็นเทวธรรมด้วยนะครับเพราะเป็นเหตุให้มนุษย์นี่แหละนะครับสามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้นะครับเพราะว่าขณะที่มีหิริโอตตัปปะเนี่ยใจของมนุษย์นั้นก็เป็นจิตใจที่สูงนะครับเหมือนกับเทวดาแล้วนะฮะท่านเรียกว่าเป็นมนุษย์เทโวนะครับ ก็หัวข้อธรรมโลกปาละผ่านไปแล้วนะครับ หัวข้อธรรมข้อต่อไป ท่านเรียกว่าเป็นธรรม อันทำให้งามก็มีสองประการนะครับ หนึ่งคือขันติความอดทนสองคือโสรจะความเสงี่ยม ขันติคืออะไรนะครับขันติคือความอดทนอดทนในที่นี้ท่านหมายถึงอดทนต่อความทุกข์ยากความลำบากตรากตรำในการงานต่างๆทั้งการงานทั่วไปและการเลี้ยงชีพนะครับอดทนต่อภัยธรรมชาติอดทนต่อความร้อนความหนาว อดทนต่ออนิฏฐารมณ์ที่มาปรากฏนะครับก็คือมีคนมาด่าว่ามีคนมาทำร้ายอะไรเบียดเบียนเราเราก็สามารถมีขันติอดทนต่ออำนาจกิเลสนะก็คืออดทนต่อโทสะไม่ให้โทสะเกิดขึ้นได้นะครับ รวมไปถึง <coughs> ความอดทนต่อ สิ่งที่มายั่วยวนท่านก็ว่าอดทนต่อโลภะหรืออดทนต่ออันตัวอิทธารมณ์ที่น่ายินดีนี่แหละนะครับดังนั้น อิทธารมณ์เนี่ยบางครั้งนะครับจะทำให้เราเกิดความอยากได้จนครอบงำจิตให้เราทำทุจริตนะครับเราก็สามารถอดทนในสิ่งที่มายั่วยวนครับทำให้เราไม่ล่วงทุจริตได้อันนี้ท่านเรียกว่าอธิวาสนขันติเลยนะครับเป็นความอดทนอย่างสูงนะครับ ส่วนโสรจะ ความเสงี่ยมครับก็คือความเสงี่ยมหมายถึง การที่เรารู้จักปรับจิตใจของเราให้เป็นปกติเวลาเราได้รับสุขเราก็ไม่กระดีกระดาแสดงออกมาจนเกินงามนะครับเวลาทุกข์เราก็ไม่ตีโพยตีพายนะครับไม่แสดงอาการ เกรี้ยวกราดออกมาจนเกินความงามเขาเรียกว่าควบคุมสติให้อยู่ในขอบเขตที่ ดูเป็นปกตินี่แหละนะครับดังนั้นท่านบอกว่าคนที่มีโสรจะจะสามารถควบคุมไม่ให้เกิดความหวั่นไหวไม่ว่าจะประสบกับอารมณ์ที่น่าชอบใจหรือไม่น่าชอบใจนะครับ ดังนั้นธรรมทั้งสองนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุทำให้งามก็เพราะว่าเป็นคุณธรรมที่ทำให้ ผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยดูเป็นคนน่ารักน่าเคารพน่านับถือมีสง่าราศีนะครับแล้วก็เป็นคุณธรรมที่ทำให้ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอๆเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยที่ดีงาม มีจิตใจดีงามนะครับมีการสามารถ ยิ้ม หรือว่าสามารถอดทนได้ต่ออุปสรรคต่างๆนะครับอดทนได้ต่อการดูหมิ่นอดทนได้ต่อสิ่งที่มายั่วยุเย้ายวนนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นธรรมอันทำให้งามสองประการ เวลายังเหลืออยู่หน่อยนะครับยังเหลืออีกหัวข้อหนึ่ง ท่านบอกว่า บุคคลผู้หาได้ยากสองประการนะครับบุคคลได้หาได้ยากสองประการมีอะไรบ้าง หนึ่งปุพพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน สองกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและรู้จักตอบแทนคุณของท่านนะครับ บุพการีคืออะไรนะครับท่านบอกผู้ทำอุปการะก่อนหมายถึงบุคคลผู้ ที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลเรามานะครับ นะคนที่เป็นเบื้องต้นเลยนะครับบุพการีเบื้องต้นคือบิดามารดานี่แหละเพราะว่าท่านให้ชีวิตเรามา ให้การเลี้ยงดูเรามาทนุถนอมนะทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเราให้ความรู้สอนให้เราเป็นคนดีให้เราได้เรียนหนังสือนะครับสอนให้เราจน สามารถเรียนจบมาทำมาหากินได้ดังนั้นท่าน เลี้ยงดูเรานี่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากเราเลยนอกจากหวังให้เราเป็นคนดีในสังคมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เลยจัดเป็นบุพการีบุคคลแรกนะครับญาติญาติที่คอยช่วยเหลือเลี้ยงดูเราก็จัดเป็นบุพการีครูอาจารย์ผู้ให้ความรู้เรานะครับ ท่านให้ความรู้เราให้เรามีความรู้ที่จะสามารถไปทำมาหากินเลี้ยงชีวิตได้ดังนั้นครูอาจารย์ทุกคน จัดเป็นบุพการีหมดหรือใครที่ เคยทำคุณประโยชน์แก่เราทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับเช่น เวลาเราลำบากนะครับเราประสบทุกข์เขาก็เสนอหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เราไม่มีกินเขาก็ให้อาหารเรา เราไม่มีทุนทำมาหากินเขาก็ให้เราหยิบยืมเงินเพื่อไปลงทุนทำมาหากินคนเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีอุปการะก่อนเรียกว่าบุพการีนะครับดังนั้นผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะมากบ้างน้อยบ้างทางตรงบ้างทางอ้อมบ้างทำโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทำด้วยจิตที่ประกอบด้วยความเมตตากรุณาทำเพื่อเพียงแต่เพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์แค่นั้นน่ะเขาเรียกว่าบุพการี ประการที่สองกตัญญูกตเวทีนะครับกตัญญูคือรู้คุณของท่านที่มีพระคุณกับเราแล้วกตเวทีคือรู้จักตอบแทนคุณหมายถึง ใครที่เคย กระทำคุณต่อเรามาในอดีตนะครับเคยเกื้อกูลช่วยเหลือเรามาไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยนะครับบางครั้งเขาช่วยเหลือเราทางอ้อมคือไม่ไม่ปรากฏตัวไม่แจ้งนะครับให้คนมาช่วยเราแทนเรารู้ภายหลังว่าท่านน่ะนะครับแอบช่วยเราโดยไม่ให้เรารู้ เราก็ระลึกถึงคุณของท่านนะครับแล้วก็ เมื่อไหร่ที่มีโอกาสจะตอบแทนบุญคุณนั้นเราก็พร้อมที่จะตอบแทนเสมอไม่ว่าจะวิธีใดๆแหละนะครับ ก็เต็มใจที่จะทำการตอบแทนคุณของท่านตามความสามารถเท่าที่เราจะทำได้นะครับดังนั้นการกตเวทีนี้สำคัญนะครับเพราะว่าท่านบอกว่า ความกตัญญูกตเวทีนะเป็นคุณธรรมของคนดีนะครับผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีนะย่อมมีความเจริญก้าวหน้าไม่มีความไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางมากนัก ดังนั้นบุคคลทั้งสองได้เรียกว่าบุคคลที่หาได้ยากเพราะบุพการีบุคคลที่กระทำคุณประโยชน์ ทำความดีต่อผู้อื่นก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นหาได้ยากนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติคนเราเนี่ย นิสัยโดยทั่วไปเวลาจะช่วยใครมักจะนึกถึงผลตอบแทนนึกถึงผลประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับหวังผลรับมากกว่าที่จะเป็นผู้ให้โดยแท้จริงนะครับคนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะครับหาได้ยากจริงๆนะครับ ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้แหละเป็นผู้ที่เลิศที่สุดนะการแสดงธรรมการให้ธรรมะแก่คนทั้งหลายพระองค์เนี่ยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนจากใครเลยนะครับหวังแต่เกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นเท่านั้นดังนั้นครูบาอาจารย์ผู้ สืบทอดคำสอนของพระองค์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งในตรงนี้แหละนะครับก็คือหวังประโยชน์หวังความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้ฟังธรรมทั้งสิ้นนะครับไม่ได้หวังผลตอบแทนว่าเธอจะต้องมาตอบแทนดูแลฉันตอนแก่เฒ่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นบุพการีที่น่าเคารพเลื่อมใส ส่วนกตัญญูกตเวที บุคคลหาได้ยิ่งยากใหญ่เลยนะครับเพราะโดยนิสัยของคนเราเนี่ยมักจะเห็นแก่ตัวนะครับไม่ค่อยจะนึกถึง คุณงามความดีของคนอื่นที่เขาเคยกระทำแก่เราแล้วนะครับคิดซะว่าเออเขาช่วยเราแล้วก็แล้วไปนะครับ นะครับบางคนนะครับพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาอย่างดีพอตัวเอง มีฐานะร่ำรวยนี่นะครับแหมนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาเลี้ยงอย่างดีสุขสบายนะครับพ่อแม่ปล่อยให้ลำบากอดอดอยากอยากนะครับ แค่พอมีชีวิตอยู่ไปได้นะครับคนถามว่าทำไมไม่ตอบแทนว่าโอ้ยพี่น้องมีหลายคนให้คนอื่นเขาเลี้ยงบ้างอันนี้เขาเรียกว่า เป็นความอกตัญญูนะครับดังนั้นคนที่ มีความอกตัญญูต่อบุพการีเนี่ยชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในภายหลังเนี่ยลูกเต้าโตขึ้นมาอนาคตนะตัวเองก็จะต้องประสบกับกรรมนี่แหละถูกลูกทอดทิ้งบ้างนะครับตอนนั้นก็จะสายไปแล้วนะครับที่ที่ว่าโอ้รู้ นะไอ้ที่เราถูกลูกทอดทิ้งเพราะเราไปทอดทิ้งพ่อแม่เรารู้อย่างนี้เมื่อก่อนเรานะครับดูแลท่านให้ดีจะดีกว่านะครับ ดังนั้น คนทั่วไปนิสัยมักจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ ประโยชน์ของตนมักจะไม่ค่อยจะตอบแทนคุณต่อผู้ที่ทำคุณมาก่อนนะครับดังนั้น มักจะเป็นคนลืมบุญคุณคนของคุณได้ง่ายดังนั้นคนที่ รู้จักคุณและตอบแทนคุณของผู้ที่มีอุปการะมาก่อนนี้หาได้ยากจริงๆนะครับดังนั้นท่านจึงบอกว่า บุคคลทั้งสองนี้หาได้ยากมากๆนะครับ ก็ จบธรรมหมวดสองนะครับต่อไปวันโอกาสข้างหน้าจะแสดงธรรมหมวดสามเขาเรียกว่าติกะนะครับติกะ มีอยู่หลายหัวข้อน่าติดตามนะครับ วันนี้ก็ใกล้เวลาที่ทางสถานีจะถ่ายทอดเสียงของรายการทางราชการเกี่ยวกับเรื่องข่าวโควิดนะครับก็ขอยุติลงเวลาเพียงเท่านี้นะท้ายที่สุดก็ขออนุโมทนากับท่านผู้ทำรายการได้แก่บริษัทที่นอนสายทิพย์จำกัด โรงพิมพ์ธนาเพรสมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรมและคุณภรณีไพบูลย์เลิศนะครับ อานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดสงเคราะห์เป็นธรรมทานนะครับมีอานิสงส์มากมายเหลือขนานับก็ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจงมีแก่ท่านผู้ทำรายการทุกท่าน ท่านที่มีข้อสงสัยธรรมะใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ส่วนรายการพระธรรมนำชีวิตในวันจันทร์หน้านะครับ จะย้ายไปที่เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีถึง สิบนาฬิกานะครับส่วนเวลาช่วงที่เหลือทางสถานีก็ให้โอกาสในการแสดงธรรมไปก่อนนะครับ ท้ายสุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ อ่าจบสองรายการ